สวัสดีนักเรียนป หก ทุกคนนะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะยังอยู่ในเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ อวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ ก็ประกอบไปด้วยปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และมีอวัยวะเสริมก็จะเป็นตับ ตับอ่อน แล้วก็ถุงน้ำดี วันนี้คุณนุ้ยจะมาพูดถึงหน้าที่ของอวัยวะในระบบนะคะ เริ่มจากปากค่ะปากนะคะก็จะมีทั้งการย่อยเชิงกลและการย่อยเชิงเคมีเกิดขึ้น โดยการย่อยเชิงกลนะคะก็จะมีฟันที่บดเคี้ยวอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆ และมีลิ้นนะคะช่วยในการคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากัน ปากนะคะจะมีต่อมน้ำลายอยู่สามคู่นะคะ ช่วยในการสร้างเอนไซม์ที่มีชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลส เอนไซม์อะไมเลสนะคะจะช่วยย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ โดยเอนไซม์อะไมเลสนะคะจะเปลี่ยนแป้งนะคะ ย่อยแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นน้ำตาล ดังนั้นเวลาที่เราเคี้ยวข้าวนะคะ หรือเคี้ยวขนมปังเป็นเวลานานๆเนี่ยเคี้ยวไว้ในปากนะคะ เราจะได้รับรสชาติหวานนั่นเองค่ะ อวัยวะลำดับถัดไปนะคะ นั่นก็คือหลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่สามารถหดตัวแล้วก็คลายตัวได้ หน้าที่หลักของมันก็คือช่วยในการบีบรัดอาหารลงไปสู่กระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารนะคะ ช่วยในการผลิตเอนไซม์เปปซินนะคะ และกรดไฮโดรคลอริก เพื่อช่วยในการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารจะหดและคลายตัวได้นะคะ เพื่อคลุกเคล้าอาหารจนมีลักษณะเป็นซุปข้นๆนะคะ ดังนั้นในกระเพาะอาหารก็มีกระบวนการย่อยสองแบบด้วยกัน นั่นก็คือทั้งย่อยเชิงกลและเชิงเคมีนะคะ ถ้าเป็นเชิงกลก็กล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารนี่แหละค่ะนักเรียนมันจะทำหน้าที่ในการหดตัวคลายตัวทำให้อาหารสามารถมีชิ้นเล็กๆได้ แล้วก็ยังมีพวกกรดไฮโดรคลอริกที่ช่วยในการย่อยทำให้อาหารนะคะ กลายเป็นซุปข้นๆได้เช่นกันนะคะ และนอกจากนี้ก็มีเอนไซม์เพปตินอย่างที่บอกที่ช่วยในการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ นอกจากเอนไซม์เปปซินแล้วนะคะ กระเพาะอาหารยังผลิตเอนไซม์เรนินที่ช่วยในการย่อยโปรตีนที่อยู่ในนมด้วยค่ะ อวัยวะตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือลำไส้เล็กค่ะ ลำไส้เล็กที่หน้าที่ไม่เล็กนะคะ ช่วยในการผลิตเอนไซม์แลคเทส เอนไซม์ซูเครส และเอนไซม์มอลเทส นอกจากนี้ลำไส้เล็กยังทำหน้าที่ในการรับน้ำดีนะคะ ที่ผลิตมาจากตับ รับเอนไซม์ต่างๆที่ผลิตมาจากตับอ่อน ในลำไส้เล็กหน้าที่หลักนะคะ จะช่วยย่อยสารอาหารทุกประเภทเลย และยังทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายด้วย ดังนั้นนะคะ นักเรียนลำไส้เล็ก ย่อยสารอาหารทุกประเภทก็จะเริ่มตั้งแต่คาร์โบไฮเดรตเลยนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะนักเรียนถูกย่อยลำดับที่หนึ่งนะคะที่ปากค่ะ และมาถูกย่อยลำดับที่สองที่ลำไส้เล็กค่ะ จากนั้นสารอาหารตัวต่อไปนั่นก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะ โปรตีนนะคะถูกย่อยลำดับที่หนึ่งที่กระเพาะอาหารค่ะ และถูกย่อยลำดับที่สองที่ลำไส้เล็กเช่นกันนะคะ แสดงว่าสารอาหารสองตัวนี้ถูกย่อยเชิงเคมีสอง สองอวัยวะด้วยกันนะคะ คาร์โบไฮเดรตถูกย่อยอวัยวะแรกก็คือที่ปาก ลำดับที่สองก็คือลำไส้เล็ก โปรตีนย่อยอวัยวะแรกที่กระเพาะอาหารและอวัยวะตัวที่สองที่ย่อยนั่นก็คือลำไส้เล็ก และสารอาหารตัวต่อไปนั่นก็คือไขมันค่ะ ไขมันนะคะจะถูกย่อยลำดับแรกเลยที่นี่เลยนะคะ ที่ลำไส้เล็กค่ะ อ่า ถูกย่อยที่ลำไส้เล็กเลย ส่วนการย่อยลำดับที่สอง ของไขมันนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ย่อยที่นี่แล้วก็จบเลย เมื่อย่อยเสร็จแล้วไปไหนคะ สารอาหารสามตัวนี้เมื่อย่อยเสร็จแล้วก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ ร่างกายนะคะ ตรงลำไส้เล็กนี้เลย สารอาหารอีกสามตัวนะคะ ที่เหลือก็จะมีเกลือแร่ มีวิตามินนะคะ และน้ำ สารอาหารสามตัวนี้จะไม่ผ่านกระบวนการย่อยนะคะ สารอาหารสามตัวนี้ไม่ผ่านกระบวนการย่อย อ่า เดี๋ยวไม่ผ่าน การย่อย แต่จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลย สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลย ทำไมมันถึงไม่ผ่านกระบวนการย่อย นั่นก็เพราะว่าโมเลกุลของสารอาหารสามตัวนี้นะคะ มันมีขนาดเล็กอยู่แล้ว โมเลกุลก็คือองค์ประกอบของสารนั่นเองนะคะ มันเล็กอยู่แล้ว เล็กจนร่างกายดูดซึมไปใช้งานได้อยู่แล้ว มันก็เลยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย ดูดซึมที่อวัยวะนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ในการรับกากอาหารมาจากลำไส้เล็กนะคะ ซึ่งกากอาหารเนี่ยมันเหลือจากกระบวนการย่อย ร่างกายไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์แล้ว ก็จะถูกส่งมาให้ลำไส้ใหญ่ นะคะ ซึ่งในลำไส้ใหญ่จะไม่มีกระบวนการย่อยเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่จะทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำเกลือแร่และวิตามิน ที่อยู่ในกากอาหารกลับคืนสู่ร่างกายได้ และนอกจากนี้นะคะ ลำไส้ใหญ่ก็จะทำหน้าที่ในการส่งกากอาหารมาให้อวัยวะตัวถัดไปนั่นก็คือทวารหนัก ทวารหนักก็จะทำหน้าที่ในการ ขับกากอาหารนะคะ ออกนอกร่างกายในรูปแบบของอุจจาระนั่นเองค่ะ ตับนะคะเป็นอวัยวะที่ช่วยในกระบวนการย่อยอาหารที่อาหารไม่ได้เดินทางผ่านค่ะ ตับจะทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดีและส่งไปยังถุงน้ำดีค่ะ แล้วน้ำดีก็จะถูกส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กนะคะ ช่วยในการ ย่อยไขมันค่ะ ช่วยในการย่อยไขมันตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตับอ่อน ตับอ่อนก็จะสร้างเอนไซม์อะไมเลสช่วยในการย่อยแป้ง นักเรียนคะ เอนไซม์อะไมเลสเนี่ยถูกสร้างอีกที่หนึ่งนั่นก็คือต่อมน้ำลายใช่ไหมคะ ถูกสร้างที่ต่อมน้ำลายด้วยนะคะ ย่อยแป้งที่อยู่ในปาก ย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในปากด้วย แล้วก็ในตับอ่อนก็สร้างเอนไซม์ตัวนี้ด้วยเช่นกันนะคะ และเอนไซม์อีกตัวหนึ่งที่สร้างก็จะเป็นทริปซินนะคะ ทริปซินก็จะช่วยในการ ย่อยโปรตีนค่ะ และเอนไซม์อีกตัวก็คือไลเปสนะคะ ที่ช่วยในการย่อยไขมันค่ะ เอนไซม์ทั้งหมดจะถูกส่งไปที่ ลำไส้เล็กนะคะอ่าลำไส้เล็กก็ย่อยอาหารทุกประเภทอยู่แล้ว เอนไซม์คืออะไร เอนไซม์เป็นสารประกอบโปรตีนที่ร่างกายสร้างขึ้น เพื่อทำหน้าที่เร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในร่างกายนะคะ เอนไซม์เนี่ยถ้าใช้ในกระบวนการย่อยอาหารเราจะเรียกมันว่าน้ำย่อยนั่นเองค่ะ ถุงน้ำดีนะคะก็จะทำหน้าที่ในการ เก็บนะคะน้ำดีที่มาจากตับและเก็บเอนไซม์ที่มาจากตับอ่อนไว้เพื่อที่จะส่งต่อไปยังลำไส้เล็กค่ะ วิธีในการดูแลระบบย่อยอาหารนะคะ หนึ่ง รับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆ สอง รับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูงนะคะ เพื่อช่วยในระบบขับถ่ายนั่นเองค่ะ สาม นะคะ ต้องรับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลาค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะ เพราะจะเป็นอันตรายกับอวัยวะในระบบย่อยอาหารเรา และ ห้า ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ สอง ลิตร หรือประมาณ หกถึงแปด แก้วนั่นเองค่ะ สำหรับงานที่มอบหมายในวันนี้นะคะ เป็นงานเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะภายในของระบบย่อยอาหาร โดยให้นักเรียนนะคะเติม ชื่ออวัยวะลงไปนะคะ เติมชื่ออวัยวะลงไปและบอกหน้าที่ของอวัยวะ สำหรับวันนี้คุณนุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ